แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสงกรานต์แต่เราก็ไม่หยุดที่จะมีข่าวดีมาบอกกันนะคะสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ในเวลานี้เนี่ยใครที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนะคะใครที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามทีค่ะขอให้มีความมั่นใจและกล้าแสดงออกนะคะเรามีข่าวดีมีโชคมารอน้องๆอยู่สำหรับที่ต้องการเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะคะอัดคลิปตัวเองหนึ่งนาทีค่ะอัดคลิปตัวเองหนึ่งนาทีตามสไตล์ของน้องๆเลยนะคะแล้วโหลดคลิปขึ้น YouTube แล้วโพสต์ลิงก์วิดีโอของท่านลงบน Facebook Fanpage ของ New ที วี ค่ะหรือว่าอัปโหลดคลิปลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองแล้วตั้งค่าเป็น Public ติด Hashtag New ที วี สิบแปด New Gen พร้อมกับข้อมูลติดต่อกลับนะคะทั้งนี้เพราะว่าสถานี New ที วี ช่อง สิบแปด ได้เริ่มแคมเปญ New ที วี New Generation ค่ะเป็นการคัดเลือกพิธีกรรุ่นใหม่สไตล์ New Gen หนึ่งคนนะคะเพื่อเป็นพิธีกรร่วมเดินทางไปตะลุยแดนญี่ปุ่นกับ New ที วี ค่ะแล้วก็งานนี้จะต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงสารคดีท่องเที่ยวฮอกไกโดค่ะทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเป็นความร่วมมือระหว่าง New ที วี กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นค่ะใครสนใจเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะคะก็อัดคลิปตัวเองหนึ่งนาทีแล้วโพสต์ขึ้นโพสต์ขึ้นใน YouTube แล้วก็ลิงก์ไปที่แฟนเพจของ New ที วี นะคะหรือว่าลิงก์เข้าไปในแฟนเพจของตัวเองหรือใน Facebook ของตัวเองก็ได้แล้ว Hashtag New ที วี New Gen นะคะพร้อมกับข้อมูลติดต่อกลับสามารถที่ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในเว็บไซต์ของ นิว ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะในนั้นก็จะมีรายละเอียดที่สำหรับพิธีกรหน้าใหม่วันนี้พิธีกรหน้าใหม่ของเราอาจจะอยู่ในสงกรานต์แต่ก็เอามาฝากบอกกันสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นพิธีกรหน้าใหม่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ใครที่ดู New ที วี ก็เอาข้อมูลไปนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูพรุ่งนี้มาประกาศใหม่สำหรับในช่วงนี้อีกสักครู่หนึ่งขณะนี้เรากำลังเช็คข้อมูลอยู่นะคะพระสุเทพประภากโรได้ออกมาพูดแล้วเกี่ยวกับเรื่องระเบิดที่เซ็นทรัลสมุยและไฟไหม้เพลิงไหม้ที่ศูนย์อาหารในโคออปสหกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของพระสุเทพประภากโรเลยก็ว่าได้ได้ออกมาพูดส่วนจะพูดเรื่องรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวติดตามแต่ว่าตอนนี้ไปทุกทิศทั่วไทยกับคุณวาสนพงศ์วิชัยยะค่ะ
เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ทั่วไทย ปีนี้สี่ปอ ปลอดภัย ปลอดเหล้า ปลอดแป้ง ปลอดโป๊เริ่มที่เชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงาน ป๋าเวณี ปีใหม่ เมืองเจียงใหม่ สุขกาย เย็นใจ มหาสงกรานต์ ณ ลานประตูท่าแพ ผู้ร่วมงานคึกคัก ม่วนแต๊แต๊เช่นเดียวกับนครศรีธรรมราช อัญเชิญพระพุทธสีหิง มาให้ประชาชนส่งน้ำที่หาดใหญ่ คนแห่เล่นสงกรานต์ต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่คืนวานก่อนใคร มีเจ้าหน้าที่จัดเฮลิคอปเตอร์ บินดูแลความปลอดภัยเข้มข้น อีสาน สุรินทร์ เมืองช้างทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรสองร้อยรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลประชาชนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์คึกคัก ฉะเชิงเทราหลังกราบไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วประชาชนและนักท่องเที่ยวเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน พัทลุงไม่น้อยหน้าชาวบ้านออกมาเล่นสงกรานต์คลายร้อนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สุโขทัยจัดส่งน้ำโอยทานหรือทำทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยและสักการะพระยาลิไทย บุรีรัมย์เนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตือนวัยรุ่นก่อเหตุวิวาทกันในงานสงกรานต์ที่สนามไอโมบายจะถูกจับโยนกระทะทองแดงและปรับ หนึ่งแสน บาทย้ำจัดในส่วนบุคคลใครไม่เคารพกติกาเจอดีพี่เนจัด
สำหรับ คนที่มาเที่ยวงาน ถ้าใคร มาสร้างปัญหาขัดความสุข กติกาก็คือหนึ่งคือ ปรับคนละหนึ่งแสนบาท สอง ทุกคนที่ก่อปัญหาทำดีได้ไปสวรรค์ไปเวทีคอนเสิร์ตไปสนุกสนานนะครับ ทำชั่วก็ลงกระทะทองแดง
กทม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า เมษายน รถไฟฟ้า บี ที เอส เปิดให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีในช่วงเวลา หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนแสดงบัตรประชาชนแก่พนักงานสถานี กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนชาวบ้านระยะนี้จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่สำหรับกรุงเทพมหานครฝนตกร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ นครปฐมประมาณสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมามีเหตุไฟไหม้โรงเก็บรถกอล์ฟสนามกอล์ฟดัง Dynasty Golf and Country Club เบื้องต้นศูนย์กว่าร้อยล้านบาทส่วนที่พระนครศรีอยุธยาเวลาตีสองมีเหตุเพลิงไหม้ตึกแถวภายในตลาดพระอินทราชาที่เกิดเหตุเป็นร้านขายอาหารตามสั่งจากนั้นเพลิงลามไปไหม้ร้านค้าข้างเคียงอีกสี่คูหาเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงนานหนึ่งชั่วโมงเศษเสียหายกว่าสิบล้านบาทสาเหตุคาดไฟฟ้าลัดวงจร ฉะเชิงเทราตำรวจคุมตัวนายคมสันหรือเบิร์ตจันศรีอายุ ยี่สิบหก ปีและพวกอีกสามคนผู้ต้องหาทำร้ายสวปพนมสารคามจนน่วมเหตุไม่พอใจที่ยึดรถจักรยานยนต์เตรียมไปใช้แข่งแว้นทำแผนประกอบรับคำสารภาพที่บริเวณปั๊มน้ำมันชวานกิจหนึ่งริมถนนสายสามศูนย์สี่ด้านฝั่งขาเข้าอำเภอพนมสารคาม ชัยภูมิ ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปทหารลงโทษวัยรุ่น ซิ่งรถจักรยานยนต์ ไม่สวมหมวกกันน็อกให้กระโดดตบ ยี่สิบ ครั้ง นั่งสำนึกผิด ห้า นาที เหตุเกิดบริเวณสี่แยก หนองบัวโคก อำเภอจตุรัส อดีตและปัจจุบันวันนี้เป็นวันสงกรานต์ถือกันว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดิมกำหนดการคำนวณทางดาราศาสตร์ แต่ปัจจุบันระบุแน่นอนว่าเป็นวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน ในทางโหราศาสตร์ วันมหาสงกรานต์ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที ศูนย์วินาที ทางจันทรคติตรงกับวันอังคารแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน ห้า ปีมะแม นางสงกรานต์ปีนี้ นาม รากสดเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมรา พัสสาหารโลหิต หัตถ์ขวาทรงตรีศูล หัตถ์ซ้ายทรงธนูศร มีวรวาหะ หรือสุกร เป็นพาหนะ ตั้งสติให้ดี ในว่าปีนี้ดุ
วันตรุษหยุดการหยุดงาน